สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องอร่อยนัวพบกับผมยุทธนะครับแล้วก็แม่
ยายเตี้ยพาแซ่บเด้อค่ะเด้
แล้วก็
อ
นี่ครับ
พ่อครับมื้อนี้ยุทธได้กุ้งลายเสือ
ไม่เสีย
ได้กุ้งลายเสือลายเสือมาฝากพี่น้องกับพ่อกับแม่ครับนี่มากินซุ่มกันเนาะตัวใหญ่ๆแท้ อันนี้พากันลงมาซื้ออยู่อั่นตลาดยังก็อั่นตลาดอยู่อั่นอันพัทยานะครับพากันลงมาเที่ยวพัทยาก็เลยแวะซื้อก็เลยอั่นคิดพ้อคิดพ้อพี่น้องแล้วก็คิดพ้อแม่กับพ่อเพิ่นยังทันได้เคยซิมจังซี่นะก็อยากให้เพิ่นได้ซิมนำเนาะแล้วก็มาซุ่มพี่น้องนำมาจัดการเลยครับพ่อกับแม่เอาเลย
มาจัดการ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ขออนุญาตตามสไตล์ด้วยครับผม
เออเสีย
โอ
มื้อนี้นี่ครึมๆมาจักหน่อยคือจั่งฝนสิตก
้
กุ้งเสีย
ฝนสิตกอีกแล้ว
นี่อ่ะแกะใส่ถาดก็ได้เพราะถาดอยู่นี่ก็มีนี่
กุ้งลายเสีย
เดี๋ยวสถานสถาน
ลายเสือว่ามันลายเสือ เสืออันนี่นะ <laughs> กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่ๆเนี่ยได้น้ำจิ้มอันนี้มากครับน้ำจิ้มแจ่วส้มเฮานี่แหละ อันนี้สิใส่ขิงจักหน่อยใส่อันใส่ขิงให้อันตัดข้าว ได้บ่ผมแกะให้ก็ได้เด้ อ่านี่แม่เอานี่
โอ้โห
อ่ากินสู้พี่น้องเลย ซุ่มพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อบางใหญ่ซีมก่อนเด้อ
มาเด้อครับผม ซุ่มเข้ากันนะครับมื้อนี้ กินกินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงซุ่มกันเนาะครับผม มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่ โลกอันนั้นบ่ได้สิพาอยู่นานะครับมื้อหน้าเราสิพาอยู่นาพาไปเล่นนาคือเก่าครับ ใครอยู่อยู่นี่มันครึ้มเนาะ อยู่นาก็ช่วงอากาศดีแล้วแหละช่วงนี้
แก้วกำลังพอดีแก้ว
ได้บ่น่ะอ่ะจ้ำ
ได้โอ้เสีย โอ้ เสียไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยเสีย
อืม จัดการเลยเสื้อขาวกับยามันค่อยซักเอา เพราะจัดไป
เนี่ยมึงดูพี่น้อง กุ้งลายเสีย
กุ้งลายเสือกุ้งลายเสือ ว่ามันถือถือ
อืมหวาน
มันผักเขาดู ผักเขาก็กิน
อืม
ผักกระโยงนี่
ง่ายๆเลย
ผักอยู่ข้างหลังนี่ผัก
ผักผักแพรว
ผักบ่ได้ฉีดยาผักปลอดสารพิษ
อืม
กินเลย
น้ำจิ้มกระจวดแห้ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินซุ่มกันเด้อ
อืม คักคักคัก จริงกับรสรสเด็ดเลย
เด็ดเลย เด็ดเด็ดบรูปฏิเพชรว่าทัน
กินผักกินผักคนกินผักต้องกินผัก
แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
อืม
มาเด้อครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยมดแดงก็มีวะเนี่ย
อืม อยากที่กันเนาะมดแดงอะไร
อืมกระดาษเนาะ อ่ะ อืม สองตัวอิ่มได้เนี่ยรุ่นนี้นะ อิ่มหมดละ
อิ่ม
ได้กินอีกอยู่ติ
อิ่ม
อ่ะแม่ยังเข้ามาอีกถึงบ่มาเด้อพี่น้องมาซุ่มกันนะครับ แซ่บอยู่ดีมื้อนี้ก็ได้ โดนๆโดนๆนะครับได้กินเทื่อ อาหารนี่มักซุแนวครับแต่ว่าอั่นเรามาได้พ้อแนวจั่งซี้ก็อยากเอามาซุมกันเนาะโดนๆได้มาพ้อจั่งซี้ก็อยากเอามาซุมพี่น้องอยากให้พ่อแม่ได้กินนำจั่งซี้นะ
โดนกินเท่านึงแคลเซียมทะเล
แม่นใช่บ่
อืม
ไอโอดีน
อืม
ไอโอดีนเนี่ย
อืม ได้หยังกินแลงน้อทางนั้นอยู่กับพ่อกับแม่กินเผื่ออยู่เด้อครับ มีโอกาสก็อยากมาซุมกันอยู่เดะครับอยากให้อยากพ้อกับพี่น้องซุผู้ซุคนเลยอยากกินข้าวซุมกันนะคือสิแซ่บคัก
แม่นคือสิแซ่บเนาะ
อืม
อืม
ผักแห้งแห้งพี่น้อง
ช่วงนี้ผักแพงกินอยู่สวนก่อน
กินผักบ้านเฮาก่อน
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปผักเราสิใหญ่รึสิตายอันอยู่นาน่ะ
นะ ไงเนาะ
ให้เอื้อยเลาหดไว้ท่า
อืมตัวนี้ก็สีชมพูงามใช่ปะ
เอาแมว งามบ่ อืม
สีชมพูงามใช่ปะ
กินอันนี้ใส่ก็ตัดคาวดีล่ะ ผักแพรวอะ
อืม
ผักแพรวมันก็กับกุ้งกับแม่นอยู่แล้ว
แม่เห็นพี่หนุ่ยกินไข่บ่
อืม
หน่วยใหญ่ใหญ่
ไอ้อิหยังหรอ
แล้วว่าอืมไข่หยังเราบ่นี่ ช่องแซ่บเซยซูน่ะพี่น้องเราไปกินเราได้ไข่หยังบ่มากินหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ไข่จระเข้
บ่ล่ะ สิแม่นไข่ห่านบ่ เฮ้อ
โอ้บัดนี้ของแท้แล้วบัดนี้ของแท้แล้วบัดนี้
ฝนตก ง่ายตัวเฮาบัดนี้เดี๋ยวย้ายก่อนพี่น้อง ย้ายก่อนย้ายก่อนฝนตก
อืม
โอ้ว่าสิพาพี่น้องกันกินตากแดดเอ้ยบ่แม่นตากบรรยากาศว่าซั่น ฝนมาพอดีอันใดล่ะของไผนี่บ่
อืมของแม่น่ะ
ถาดเฮาได้แม่
ขาดจริง
<laughs> นี่ เดี๋ยวแกไปให้แม่ค่อยบ่ต้องยาก
เอาตาเอาถ้วย
แม่ ถ้วยห้องน้ำจิ้มค่อยบ่เหี่ยใส่ขามาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมีอันอิหยังก่อนตำบักหุ่งน่ะก็มาซุ่มกันได้ครับ
เออกินกับตำหุ่งเด้อ
แซ่บคือกันทางทางนี้กินกับน้ำจิ้ม แซ่บๆเลยบรรยากาศตากฝนเนาะมื้อนี้ถ้าแรกว่าสิตากกันพาไปนั่งเซาห่มพุ่นเด้เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ๆ
มันคือต่างกับกุ้งบ้านเฮาแท้ล่ะ
มันก็ธรรมดาน้องหน่อยกับน้องใหญ่
น้องเพิ่นใหญ่แม่นบ่
ทะเล น่าแซ่บพี่น้อง แซ่บคือกันเบิดหั่นล่ะอยู่ไสก็ได้เนาะ มามามา
มันบ่เลือกมองกับความแซ่บ
มันอยู่น้ำเฮาเนี่ยนะ
เอออยู่น้ำเขากิน
ของแซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำผู้มักพี่น้อง ว่าแต่พัดได้ เอาเอาแม่ผมว่าแม่ถ่ายยังบ่ได้ผมขวางแม่อยู่ กินเลิศกินเลิศ
กินให้กินให้แซ่บก็แซ่บ
กินให้แซ่บ
กินแบบบ่แซ่บก็ได้พี่น้อง
เอากินไงกินบ่แซ่บ
อันบ่แซ่บก็บ่กินแล้วเนาะ
กินแบบบ่แซ่บกินก็กินทั้งไห้
อันให้
อันนั้นเผ็ดอันนั้นน่ะ
เพชรนี่ถือแสบบุล่ะ
จำได้เลยเนาะจำได้เลยเนาะ
ถือเสียไปแล้ว อยากเข้าเนาะนั่งกินบ่แล้วอยากเข้าสั่นผมแล้วแล้วบ่กินเนาะ ถือแสบตัวบัดนี้ นี่ มาครับผม เสื้อขาวเจ้าอะเตี้ยๆได้สิซักให้ดอก
เอาไปหยัง
บ่ต้องให้เราปอก
ดีให้ละนี่เอาจางย่ามกินแม่ก็จุ่มปุ๊บแล้วก็ลองเลย
กินอย่างเดียวเลย
โอ้เอาตัวนี้ดีกว่านี่เพื่อพี่น้องอยู่เด้อครับ เอาแม่เอาแม่ เอาผมแกะเองว่าเนี่ยผมคือเอาขาออกบ่เบิด มามาครับ
เนี่ย อืมคักคัก
หืม
อืม ต้องใช้ตัวนี้เทาเว้ย
เป็นหยัง
หนวดหยาบ
โอ้มันโตแม่โตเถิก
อืมแซ่บ
มันก็ไล่คือเสืออยู่นี่เลยเนาะ
เขาเลยตั้งชื่อว่ากุ้งลายเสือ
ไล่เสือ
เบี้ยตัวที่แกดิเอานั่นก็เลยเจ้า
แย่แล้วตัวนี้
กินผักกับด้วยบ่เนี่ย
ลายเสือ
ประเด็นคือว่าที่ไปนั่งกินค้างส่วนนั่นผักนะคือผักเบิดกะยีลาวใส่เลยว่าติ
แม่นคือว่าสิลาบใส่
อืม บ่เรียนบ่เรียนครับอืม มันแก่บ่ คือหื่นแท้
อืมอืมเป็นดอกแล้ว
สมพ่อแมน
แต่ว่าก็กินได้คือเก่า
บ่ตัด บ่ตัดจะเครือ
กินได้อยู่
ต้องตัดไปเรื่อย
แมนอยู่
ตัดออก
หื่นจักหน่อยแต่ว่ากินได้อยู่ โอ้เอาตัวหน่อยก็ได้ นี่ นี่พ่อ
อืม
ตัวนี้เป็นเลยอ๋อ
อืม
อยากได้ตัวหน่อยก็กัน
เดี๋ยว
กินบรวดแนวไหนมันแสบนะ
ว่าจะกินอันอันนี้ฉันเนี่ย แก่ยืนห้องน้ำ
อืมใส่ตัว
พักกันเนี่ยนะ
มันเป็นยานำเด้
อืมอืม
เห็นบ่
หอม อืม
โอ้คืออิ่มแล้วปะเนี่ย
นก
โอ้ยมันตัวใหญ่เนาะ
กินซ้ำกินได้เนาะ
นกกะว่าขอยาก
กินซ้ำที่โตนี่แหละ กินพ่อได้กินได้ซุ่มกันด้วยพี่น้อง
โอ้กินมาฮอดสามลึก ตัวใหญ่
บ่ซ้ำเด้อก็ได้รีกล่องไป <laughs> สี่ตัวแล้วว่าติ
อืม
เว้าม่วนกันซื่อพี่น้อง เนี่ยพอได้อัน เห็นเป็นตาแซ่บก็เลยอยากมาซุ่มพี่น้องอยากมาซุ่มพ่อกับแม่ ซื้อมาฝากกันเนาะแล้วก็ซื้อมากินซุ่มกันนี่แหละ แต่ว่ากินได้บ่หลายดอกเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คันที่ว่ากินจูกินหยังนี่ทางนี้กินบ่ได้นะครับแต่ว่ากินได้เรื่อยๆกินได้เบิดมื้อ จัดไปจัดไป
โอ้ตัวสุดท้ายแล้ว
ผมสุดท้ายแล้วผมพอละ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
พอดีละสองตัวนี้ให้ตากล้องเนาะ
อืม
กะแบ่งกันที่จริงก็มีหลายกว่านี้อยู่ครับแบ่งไว้อันนี้มากินซุ่มพี่น้อง แต่ว่าคันกินบ่เบิดก็แบ่ง ออกสู่กันกินให้เก่าครับ มีหยังก็แบ่งกันฮักแพงกันเนาะก็ยังแม่สอนผมนั่นนะ
อืมแม่น
พี่น้องเพิ่นถามมาว่าเอาหยุดขึ้นคือให้แม่กินก่อนทุกครั้งอันย่านยาเบื่อว่าย่านเบื่อย่านบ่แซ่บว่าบ่แม่นนะครับแม่เราสอนมาแต่น้อยว่าอัน อันเป็นเฮาเป็นเด็กน้อยเนี่ยเฮาต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินก่อนจังซี่นะ แต่คันมื้อใดหิวๆนี่กันลงกินก่อนนี่ก็ขออภัย <laughs> ลากินก่อน
ผู้ใหญ่กินก่อนเพิ่นว่าน่ะ
บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเฮาก็ฟังไว้ก็ดีก่อนเว้ายากเนาะพี่น้องเด็กก็เป็นเด็กเว้ายากพุ่นเด้
เมื่อกี้พ่อบวชไปเรียนยังรักกินก้อนพระเนี่ย
ถือผ้าให้บ่
<laughs> หิวหิว
หิวเด้แต่ว่าคันคันบ่หิวก็อันนั้นว่าติ โดนๆเทื่อดอกติ บ่ว่ากันดอกเนาะคนเฮาก็ผิดพลาดกันได้ แซ่บบ่แม่ถูกใจบ่ ฝนตกเย็นดีอยู่ที่มื้อนี้นะเขาเรียกว่า น่ะอยู่ป่านานพักนะครับ
อืม
มันเย็นอยู่
เย็นเย็นเย็นแต่
ในเฮือนมันเอา
ฝนตก
แล้วฝนตกปานนี้ก็เลยเข้ามา
อิ่มแอกแหลกเลยพี่น้อง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอ้แซ่บทั้งแซ่บทั้งอิ่ม
อืม ถูกใจบ่พี่น้องเด้อมื้อหน้าคันพี่น้องมักคลิปจังซี่หรือว่ามักแนวกินอิหยังเนาะลองอั่น คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวคันเฮ็ดได้หรือว่าหาได้เดี๋ยวมาซุ่มกันกินครับ
กระดาษมาเลย
มาแบ่งกัน
คันหาได้น้อยเดี๋ยวจะมาซุ่มพี่น้องเนาะแม่เนาะ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดอันหยังก่อนหน่อไม้ส้ม
แม่น
ไปตัดหน่อไม้ เฮ็ดเตี้ยไปหาหน่อไม้
ไม่เดี๋ยวในป่าผม
เราเราก็เลยมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้อั่นหลานเรากินหั่นล่ะให้เอื้อยกิน อั่น
โอ้ยอยู่บ้านมันเบิดแล้วเนี่ย
พากันไปหยังก่อนไปรอสวนบ่
อืม
ถ่ายคลิปไว้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
ทายอยู่ทาย
ไทย
ทางนี้บ่ได้ไปถ่ายนำเพิ่นเลยคา
อยู่
ไทย
แต่ยากแต่งาน
โอ้แซ่บ
ขี่กระป๋อมใหญ่ครับ
ขี่กระป๋อมใหญ่บ่
อืมไทยขี่กระป๋อมใหญ่ครับ
พอแล้วบ่
แก้วก็แซ่บกุ้งก็แซ่บ
แม่นบ่ผักเหลือเดี๋ยวไปกินกับตำบักหุ่งต่อ
แม่น
พันแห่งแซ่บเด้นี่มีข้าวปุ้นเนาะอันนี้ก็มันมีส่ำนี้เฮากินส่ำนี้ก่อน
เอาบัตรนะ
แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่กินซุ่มกันแซ่บบ่โอ้แซ่บอยู่เด้อ
โอ้เสียบเด้อ
ไปมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่มาติดตามช่องอร่อยนัวแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวอย่าแม่อวยพรให้เก่าครับ
ยายก็สิว่าคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาน่ะ มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มีความสุขมีความเจริญบ่เจ็บบ่จนมีสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆให้พี่น้องเฮาร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวเฮากินหยังเฮากินนำกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมบ่เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อ
นี่นะครับ
กุ้งเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
มาซุ่มกันนะครับผมแซ่บๆ
เด็ด